สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องข่าว Channel นะครับกับผมนครินทร์ศรีเลิศนะครับเราติดตามแนวโน้มทิศทางราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่วันนี้นะครับทองคำในตลาดโลกนั้นปรับตัวลดลงกว่า50ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ แล้วก็ตอนนี้นั้นทำระดับราคาต่ำลงมานะครับกว่า 2,350 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นั้นราคาทองในประเทศนะครับวันนี้นั้นปิดตลาดลบลงไปกว่า300บาทนะครับวันที่22เมษายนเนี่ยนะครับท่ามกลางข่าวสารที่ยังไม่แน่นอนนะครับมีความอึมครึมอยู่ในตะวันออกกลางแต่ว่าก็บรรเทาเบาบางความร้อนแรงนะครับแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนั้นดีกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรวมทั้งตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐนั้นก็ประกาศออกมาแล้วก็มีทิศทางที่ ผกผันนะครับผิดไปจากที่นักลงทุนคาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าเงินเฟ้อสหรัฐนั้นอาจจะลงนะครับซึ่งเรามาดูปัจจัยกันนะครับว่าวันนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเรามาติดตาม ทิศทางราคาทองคำในประเทศนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มกันนะครับว่าทองคำนั้นเป็นขาลงหรือยังนะครับเพราะว่าในปีนี้นั้นถ้าดูราคาทองนะครับบวกขึ้นมากว่า 30% นะครับแต่ว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทิศทางนั้นเป็นยังไงนะครับผมก็รวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของราคาแล้วก็ แนวโน้มนะครับรวมทั้งระดับราคาทางเทคนิคที่มีนักวิเคราะห์มองไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับราคาทองคำในประเทศนะครับถ้าเราดูกันนะครับวันนี้นั้นมีการซื้อขายไปกว่า13ครั้งนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับก็ปิดการซื้อขายไปเวลาประมาณ 15:30 น.นะครับราคานั้นปรับลดลง50บาท แล้วก็รวมทั้งวันนะครับราคานั้นลดลง300บาทนะครับระหว่างวันนั้นก็มีการปรับขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าพอปิดตลาดระหว่างวันนั้นทำให้ระดับราคา ส่วนของทองคำรูปพรรณนะครับซึ่งเคยแตะขึ้นไปถึงระดับ 42,200 บาทสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ปรับลดลงมานะครับตอนนี้ราคาขายออกอยู่ที่ 41,900 บาทส่วนทองคำแท่งนั้นอยู่ที่ 41,400 บาทนะครับก็ลงจากระดับสูงสุดทองคำในประเทศนะครับที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรามาดูกันนะครับเนี่ยครับเป็นการปรับลดราคาทองวันนี้นะครับสรุปแล้วเนี่ย13 ครั้งนะครับก็มีการ ส่วนใหญ่นั้นเป็นการปรับลดลงนะครับแล้วก็มีบางครั้งที่ปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นได้ประมาณ4ครั้งนะครับที่เหลือก็เป็นการปรับลดลงทั้งนั้นเลยนะครับ ราคาสินทรัพย์เสี่ยงนะครับตอนนี้ก็กลับขึ้นมาทำ ระดับราคาได้ดีขึ้นนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนั้นมีคนขายสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแล้วก็เข้ามาลงทุนในทองคำเพิ่มนะครับเพราะว่ากลัวเรื่องของการบานปลายในสถานการณ์ตะวันออกกลางนะครับเพราะว่า ก็ปลายสัปดาห์นะครับตื่นตกใจกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามีการระเบิดในอิหร่านนะครับ แล้วก็คาดว่า อิสราเอลนั้นจะตอบโต้เอาคืนอิหร่านนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นทั้งสองประเทศมีการโจมตีกันนะครับในส่วนของการอิหร่านก็ส่งโดรนเข้าไปที่อิสราเอลหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในอิสราเอลนั้นโจมตีอิหร่านด้วย ขีปนาวุธเข้าไปในที่สถานกงสุลในกรุงดามัสกัสในซีเรียนะครับอันนี้ก็เป็น background เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามันมีความ คลี่คลายแล้วก็พัฒนาการของเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งหนุนราคาทองคำ อันนี้เป็นกราฟทองคำในประเทศนะครับ จากสมาคมผู้ค้าทองคำนะครับ ก็เราดูนะครับในส่วนของเส้นเขียวๆเนี่ยนะครับ เรา เห็นราคานะครับว่าขึ้นไปทำระดับสูงสุดนะครับที่ กว่า 42,000 บาทนะครับ ก่อนที่ราคานั้นจะปรับตัวลดลงมานะครับ ในช่วงของวันที่ 19 นั้นขึ้นไปนะครับ แล้วตอนนี้ระดับราคานั้นอยู่ต่ำกว่าระดับ 42,000 บาทลงมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่สูงกว่า 41,500 บาทนะครับ อันนี้เราดูนะครับ ถ้าเกิดว่าดูเป็นรายเดือนนะครับ เราเห็นเลยนะครับว่าเดือนเมษายนนะครับ ระดับราคาของเดือนเมษายนนั้น อยู่ที่เส้นสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่ายังเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับราคาสูงกว่า 41,000 บาทนะครับ ต่อบาททองคำนะครับ แล้วก็ในทิศทางการปรับตัวขึ้นของราคานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่เดือนมกรามาจนถึงเดือนเมษายนนั้นนะครับ ปรับตัวขึ้นมาจากระดับประมาณ 34,000 บาทนะครับ ขึ้นมาถึงระดับ 41,000 บาทนะครับ ก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับสำหรับส่วนต่างของราคาทองคำก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของนักลงทุนทองเลยนะครับ เพราะว่าราคานั้นปรับตัวขึ้นมาอย่างสูงมากๆนะครับ ในช่วงที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาของปีนี้นะครับ นี่ครับเรามาดูตารางลงเป็นรายเดือนกันเลยนะครับ ถ้าเดือนมกรานะครับ บวกได้ 550 นะครับ กุมภาบวกมาอีก 400 นะครับ มีนานั้นเดือนเดียวนะครับ บวก ขึ้นมา 3,950 นะครับ แล้วก็เมษานะครับ ตอนนี้บวกมาได้ 2,850 บาท ถ้าดูราคานะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับ เป็นราคาการเพิ่มขึ้นนะครับ ของราคาในประเทศนะครับ ก็ บวกขึ้นมานะครับ ปี 2567 นั้นบวกขึ้นมาประมาณ 7,750 บาทแล้วนะครับ ก็ถือว่าสูงมากๆนะครับ ราคาต่ำสุดของทองนะครับ อยู่ที่ 33,400 นะครับ แล้วก็สูงสุด 42,000 นะครับ ใครที่ซื้อทองลงทุนตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วหรือต้นปีนี้นะครับกำไรกันทุกคนนะครับ ก็เห็นนะครับกราฟสีน้ำเงินนั้นพุ่งสูงขึ้นมาเลยนะครับ ในระดับราคาประมาณเกือบ 42,000 บาทตรงนี้นะครับ เราดูกันนะครับที่ทองคำนะครับที่เมื่อช่วงตอนต้นผมบอกไว้นะครับ ว่าตอนนี้สัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้านะครับของดอลลาร์ตามดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับ ที่มีการ quote ราคากัน นะครับในเว็บ investing.com นะครับที่เช็คมาล่าสุดนะครับ ราคาทองคำนะครับทองคำล่วงหน้านะครับ หรือว่า Spot Gold ก็ปรับตัวลดลงประมาณ 2.1% นะครับ ก็ทีนี้มันมีสัญญาณที่ลดลงมาทางสัญญาณทางเทคนิคด้วยนะครับ เมื่อหลุด 2,350 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ นักลงทุนก็ขายลดความเสี่ยงลงมานะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นั้น ทองคำนั้นเคยทำระดับสูงสุดนะครับ ที่สัปดาห์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูกราฟด้วยกันก็คือประมาณ 2,420 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ ตอนนั้นก็ขึ้นไป test ระดับสูงสุดในประวัติการมาแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับปรับลดลงมานะครับใน ระดับ time frame นะครับที่เราดูกัน ในระดับตรงนี้นะครับ ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าทองนั้นเคยขึ้นไปแตะระดับสูงสุดนะครับ ประมาณ 2,400 กว่าๆนะครับ 2,420 2,430 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ แล้วก็จากจุดสูงสุดตรงนั้นนะครับ ก็ลดลงมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,341 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับโดยประมาณนะครับราคาก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับในสัญญาซื้อขายทองคำในตลาดล่วงหน้านะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าอันนี้เป็น ข้อมูลนะครับการเปรียบเทียบผลการลงทุนทองคำนะครับกับ ดัชนี S&P นะครับแล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนะครับนี้ข้อมูลนี้น่าสนใจผมก็หยิบมาให้ดูนะครับของจากข้อมูลจากCopy Letter นะครับซึ่งก็เป็นการเก็บสถิติการลงทุนนะครับ เขาบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาทองคำนั้นพุ่งเกือบ 30% นะครับในระยะเวลา 6 เดือนนะครับ แล้วก็สูงกว่าระดับ S&P นะครับ สัญญาณทองนั้นบวกขึ้นมานะครับเพราะว่าความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ครับก็คือสงครามนะครับแล้วก็เรื่องความขัดแย้งของประเทศต่างๆที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็การซื้อทองคำสุทธิของธนาคารต่างๆนะครับตั้งแต่ปี 2022 2023 มานะครับธนาคารกลางนั้นซื้อทองคำเข้ามานะครับสะสมรวมกันนะครับทั้งโลกเนี่ยซื้อรวมกันถึง ในระดับราคาที่ไล่ๆขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ยังมีการซื้อนะครับแล้วก็ตอนนี้เก็บทองกันไปปีละเป็นพันตันนะครับธนาคารกลางทั่วโลกนั้นคือเขาบอกว่าในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับที่ผ่านมานะครับไม่เคยมีช่วงเวลาไหนนะครับที่ธนาคารกลางทั่วโลกนั้นเก็บทองคำมากขนาดนี้มาก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดย้อนหลังไปนะครับ ในปี 2021 เนี่ย นะครับก็ธนาคารกลางเนี่ยก็ยังไม่ได้ซื้อทองคำมากขนาดนี้นะครับแต่ว่า ตอน2ปีให้หลังเนี่ยนะครับซื้อกันมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าประเทศไหนที่เป็นประเทศที่ซื้อทองคำเข้ามานะครับแล้วเราวิเคราะห์กันตรงนั้นนิดนึงนะครับว่าธนาคารกลางนั้นมองเห็นอะไรนะครับทำไมถึงซื้อทองอันนี้เราพูดกันถึงการซื้อของผู้เล่นรายใหญ่นะครับซึ่งเป็นธนาคารกลางที่เก็บทองคำสำรองระหว่างประเทศเข้าไปเป็นเงินทุนระหว่างประเทศนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าปริมาณความต้องการทองคำนั้นเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2019 นะครับ 2020 2021 ถึงตอนนี้ 2023 2024 เนี่ยก็ยังมีความต้องการซื้อทองกันอยู่นะครับตอนนี้ ก็ มาดูกันนะครับว่าธนาคารกลางมองอย่างไรนะครับ ข้อมูลนะครับอันตรงนี้เนี่ยบอกกับเราว่านะครับธนาคารกลางทั่วโลกนะครับถือครองทองคำ เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 17 ติดต่อกันนะครับก็คือมากกว่า 1 ปีนะครับที่ซื้อทองกันมานะครับปี 2023 ซื้อไป 1,037 ตันนะครับ จีนนั้นซื้อมากที่สุดนะครับ230 ตันปี 2022 นะครับย้อนหลังไป 2 ปีนะครับก็ซื้อ 1,081 ตันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเราดูเนี่ยในปี 2023 เราเห็นนะครับว่าไชน่านะครับหรือว่าจีนเนี่ยด้านซ้ายสุดนะครับ แท่งแดงๆนะครับคือการซื้อของจีนในปี 2023 นะครับปีที่ผ่านมาปีเดียวนะครับมีการซื้อไป 230 ตันนะครับก็แท่งแดงๆชัดเจนนะครับชนะทุกธนาคารกลางทั่วโลกนะครับนี่ที่ซื้อทองเข้าไป นะครับแล้วก็เป็นการซื้อต่อเนื่องนะครับถ้าดูแท่งสีเหลืองคือปี 2022 ก็ซื้อนะครับ นี้ปีที่ 2022 เนี่ยอาจจะสู้ตุรกีไม่ได้นะครับเพราะตุรกีที่มีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ มีปัญหาเรื่องการเมืองในประเทศเนี่ยก็ซื้อทองคำค่อนข้างมากเลยนะครับทีนี้เรามาดูว่าที่ผ่านมาก็จะมีอย่างฮังการีบราซิลนะครับญี่ปุ่นนะครับสิงคโปร์นะครับที่ซื้อทองคำเข้าไปแล้วก็ติดอันดับต้นๆของโลกนะครับแต่เป็นการซื้อในช่วงปี 2021 นะครับนี้ประเทศที่ซื้อเยอะๆตั้งแต่ 2022 2023 ก็จะเห็นแท่งสีเหลืองกับสีแดงนะครับอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็ซื้อไปเยอะเหมือนกันนะครับหรือว่ารัสเซียนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดเราเห็นรัสเซียนะครับในช่วงปี 2020 นะครับ 2020 22 นะครับ คืออันเนี้ยถ้าเราจำกันได้นะครับตอนนั้นเนี่ยค่าเงินรูเบิลนั้นตกนะครับเพราะว่ารัสเซียก็มีปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการ บุกรุก แล้วก็เข้าไป ปฏิบัติการทางทหารนะครับแล้วก็ทำสงครามกับยูเครนซึ่งตอนนั้นน่ะรัสเซียก็โดนคว่ำบาตรจากยุโรปนะครับแล้วก็สหรัฐคว่ำบาตรหลายๆชาติเลยนะครับค่าเงินก็ตกลงไปนะครับแต่ว่าการซื้อทองคำเข้าไปช่วย back up สินทรัพย์ที่เป็นเงินอย่างรูเบิลเนี่ยนะครับก็ทำให้ค่าเงินรูเบิลนั้นสามารถจะยืนได้และค่อยๆฟื้นขึ้นมาตอนนี้นะครับเมื่อบวกกับเศรษฐกิจรัสเซียที่ฟื้นเนี่ยค่าเงินก็ดีขึ้นแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่น่าสนใจว่าผู้เล่นรายใหญ่ยังซื้อทองคำอยู่นะครับและผู้เล่นรายใหญ่ก็คือธนาคารกลาง ระหว่างประเทศนะครับที่ซื้อกันอยู่นะครับธนาคารกลางของประเทศต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับเราคิดว่ามองเห็นอะไรนะครับสัญญาณตรงนี้เนี่ยมองเห็นอะไรนะครับใน การที่อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับมันเป็นแถบดำๆขึ้นมาแบบนี้นะครับอาจจะเป็นข้อผิดพลาดเวลาเรานำเสนอนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมพูดได้นะครับตรงนี้เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็เขียนใน Facebook ไปแล้วนะครับว่า มันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องจับตาดูนะครับในเรื่องของการซื้อทองคำ นะครับก็บอกว่าถ้าเราตั้งเป็นสมมุติฐานเล่นๆนะครับข้อมูลถ้าเราเชื่อว่าธนาคารกลางทั่วโลกนั้น มองเห็นนะครับว่า สถานการณ์มันจะไม่ปกติในข้างหน้านะครับแล้วเขาซื้อทองคำเก็บเนี่ยเขามองอะไรนะครับ ข้อแรกนะครับทำไมถึงซื้อทองคำกันไม่หยุดนะครับอาจจะบอกว่าเอ๊ะเรามันมีปัญหาเงินเฟ้อที่อาจจะคุมไม่อยู่หรือเปล่านะครับโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าข้อขอไข่นะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นอาจจะอ่อนค่าลงนะครับเราเคยพูดกันไปแล้วนะครับว่าเงินดอลลาร์กับเงินสกุลทองคำนั้นบางทีนั้น นักลงทุนนั้นมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงนะครับเนื่องจากว่าสหรัฐนั้นอาจจะมีปัญหาทางเศรษฐกิจรออยู่นะครับในเรื่องของการคุมเงินเฟ้อไม่อยู่นะครับ หรือว่าในการขาดดุลงบประมาณจำนวนมากนะครับซึ่งจะทำให้เงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารกลางทั่วโลกก็มีเหตุผลนะครับที่จะลดการถือครองเงินสกุลดอลลาร์ลงนะครับแล้วหันมาถือทองคำนะครับซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแทนนะครับแล้วก็รวมถึงอีกเหตุผลหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า decentralized dollar นะครับก็คือความต้องการใช้เงินดอลลาร์ที่น้อยลงนะครับแล้วก็กระจายเรื่องของการต้องการถือครองดอลลาร์น้อยลงไปถือเงินสกุลอื่นๆนะครับซึ่งเงินสกุลอื่นๆเนี่ยจะถูก back up ด้วยสินทรัพย์ที่สามารถจะค้ำประกันสกุลเงินนั้นได้นะครับก็คือทองคำนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ธนาคารกลางต่างๆนั้นต้องการทองคำนะครับหรือนะครับถ้ามองโลกในแง่ร้ายนะครับกว่านั้นก็คือว่า มันกำลังจะมีสงครามใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราเห็นบรรยากาศความตึงเครียดในภูมิภาคต่างๆในโลกนะครับ ก็เราก็อาจจะคิดได้นะครับว่าการที่ประเทศใหญ่ๆนั้นถือครองทองคำจำนวนมากนะครับ ก็อาจจะเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่ ภาวะสงครามหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราเคยเห็นแล้วนะครับว่าประเทศที่เข้าสู่ภาวะสงครามนั้นก็จะใช้ทองคำนะครับ เป็นตัวที่ back up เศรษฐกิจ back up ค่าเงินนะครับ เวลาทำสงคราม อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถจะบอกได้โดยตรง 100% นะครับ ว่าธนาคารกลางต่างๆนั้นมองอะไรอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราสมมุติฐานจากการที่มีการสำรองทองคำปริมาณมากขนาดนี้นะครับ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างนะครับ ก็ลองทายดูนะครับ ลองให้ความเห็นดูได้นะครับว่า ธนาคารกลางนั้นมองอะไรนะครับ ก็มีผมแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆบางคนใน ทวิตเตอร์ นะครับ ก็ เขาก็มองว่าจริงๆเนี่ยเหตุผลที่เศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะอ่อนแอลงนะครับ ก็มีเหตุผลมากนะครับ แล้วก็บางประเทศก็บอกว่าก็ในเมื่อเศรษฐกิจของ emerging market นะครับ โดยเฉพาะนำโดยจีนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ประเทศพัฒนาใหม่เนี่ยนะครับ อ่อนแอลงนะครับ ประเทศเหล่านี้ก็ต้องเก็บทองคำเข้ามานะครับ ในเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจต่อไป เพื่อจะค้ำประกันค่าเงินนะครับ ไม่ให้ตกลงไปนะครับ นี่ก็เป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองในทางเศรษฐกิจนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ โดยเราตั้งสมมุติฐานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการถือครองทองคำจำนวนมากของธนาคารกลางเนี่ยครับ นะครับ แล้วมีมุมมองอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องราคาทองนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงนะครับ ก็คุณ ธนรัตน์ พอภาสวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ดูแลนะครับ ในเรื่องประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงนะครับ ก็ให้จับตาดูนะครับ สัญญาทองใน ช่วงนี้นะครับ เขาบอกว่าก็ให้ระวังแรงเทขายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า แรงเทขายหรือว่าอาจจะเป็น go bearish นะครับ ก็คือเป็นภาวะตลาดหมีในทองคำเนี่ย เพราะว่าสินทรัพย์ตัวนี้มันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ อย่างที่เราคุยกันขึ้นมามากกว่า 30% นะครับ ก็ถ้าเราคิดว่านะครับ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะเป็นผู้เล่นตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ ในการที่จะทำให้ทองคำนั้นราคาขึ้นหรือลงนะครับ เราเคยคุยกันแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยสหรัฐนั้นลงนะครับ ผลตอบแทนทางพันธบัตรนั้นลง ทองคำก็จะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะครับ เพราะว่าสินทรัพย์ที่เข้ามาแล้วนักลงทุนคิดว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับ สู้กับเงินเฟ้อได้นะครับ แล้วก็ประกันเรื่องของการลดลงของค่าเงินได้นี่ก็คือทองคำนะครับ ก็อาจจะเข้ามาซื้อตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็ทองคำนั้นนะครับในระยะกลางนั้นอาจจะมีสัญญาณที่ดีอยู่นะครับ ในการปรับตัวจะขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดเดิมได้นะครับ นะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตัดสินใจที่จะเข้าไปซื้อนะครับหากมีการย่อตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอันนี้ในมุมมองของฮั่วเซ่งเฮงนะครับ หรือว่าการปรับฐานของราคาทองนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่จะเข้าไปซื้อทองสะสมสำหรับนักลงทุนระยะกลางนะครับ ส่วนสัญญาณทางเทคนิคนะครับ indicator หลายตัวของราคาทองคำนั้นบอกว่าเริ่มส่งสัญญาณปรับตัวลงนะครับในระยะสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น MACD นะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ช้าแต่แน่นอนนะครับซึ่งอันนี้ถ้านักเทคนิคก็จะรู้นะครับว่าสัญญาณเนี่ยมันตัดขึ้นตัดลงเนี่ยสามารถบอกได้นะครับถ้าเกิดว่าตัดลง ก็อาจจะ ตัดใต้เส้นดีลงมานะครับถือว่าเป็นสัญญาณปรับตัวระยะสั้นนะครับอย่างไรก็ตามต้องพิจารณาหลายปัจจัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความไม่แน่นอนในตะวันออกกลางนะครับความตึงเครียดของภูมิรัฐศาสตร์ในพื้นที่ต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีตรงนั้นมากขึ้นนะครับก็ทองคำก็ยังเป็นตัวเลือกที่ครับที่นักลงทุนจะเข้ามาถือครองนะครับในช่วงที่มีภาวะความไม่แน่นอนในโลกเกิดขึ้นนะครับ บอกว่าสัปดาห์นี้นะครับในส่วนคนที่ดูแนวรับเชิงเทคนิคนะครับก็ตอนนี้นะครับตะกี้เราบอกไปแล้วว่าทองคำมันหลุดแนวรับสำคัญนะครับบริเวณ 2,350 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับแต่ว่าทางฮั่วเซ่งเฮงเองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหลุด 2,368 ถึง 2,372 ดอลลาร์นะครับมันทำให้เกิดสัญญาณขาย ก็แนะนำให้รอซื้อนะครับบริเวณสะสมรอบใหม่นะครับ 2,320 ถึง 2,325 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ แล้วก็แนวรับ อีกแนวหนึ่งนะครับที่เป็นแนวรับใหญ่ก็คือ 2,300 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับหากเปิดสถานะขายนะครับยังคงแนะนำให้เน้นการเข้าเร็วออกเร็วนะครับเพื่อซึ่งโซนตรงนี้นะครับถ้านักเทคนิคเนี่ยคนที่ลงทุนเนี่ยครับเขาก็จะมองว่า ตรงนี้ราคามันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็มันอยู่ในช่วงที่จริงๆการคาดการณ์ของไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs นะครับหรือว่าแม้กระทั่งคนที่มองในแง่บวกมากๆเนี่ยก็บอกว่าราคาทองโซนนี้นะครับมันคือราคาทองที่คาดว่าจะไปถึงนะครับแต่จะเป็นช่วงครึ่งปีหลังหลังจากมีการลดดอกเบี้ยแล้วแต่ตอนนี้นะครับมุมมองเรื่องของการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนซะแล้วนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยดื้อนะครับไม่ยอมที่จะลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดอกเบี้ยยังไม่ลงนะครับนักลงทุนก็เลือกจะที่จะถือครองพันธบัตรสหรัฐนะครับหรือว่าลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีผลตอบแทนที่พอจะเทียบเคียงกับ การเข้ามาลงทุนทองคำได้อย่าลืมนะครับว่าทองคำนั้นไม่มีเรื่องของเงินปันผลนะครับ ไม่มีเรื่องของดอกเบี้ยไม่มีเรื่องยิวนะครับมีแต่เรื่องของการที่ซื้อแล้วก็ราคาจะขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนบางคนเขาก็เลือกที่จะไปลงทุนในพันธบัตรที่มันมีผลตอบแทนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งพันธบัตรสหรัฐนะครับก็ผลตอบแทนตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับโดยเฉพาะพันธบัตร10ปีนั้นก็ว่ากันไป 4-5% เลยนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเหตุผลที่อันนี้นะครับถ้ามองมุมกลับนะครับก็ทำให้ทองคำนั้นมันอาจจะลดลงได้นะครับโดยเฉพาะถ้ามันมีสัญญาณขายแบบนี้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็คาดการณ์นะครับทางฮั่วเซ่งเฮงเองคาดการณ์ว่าทองคำมีแนวรับอยู่ที่บอกไปแล้วนะครับก็คือ 2,320 แล้วก็ 2,300 ดอลลาร์นะครับขณะที่แนวต้านนั้นยังอยู่ที่ 2,400 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ 2,431 ดอลลาร์ซึ่งเป็นระดับ high เดิมๆนะครับที่เคยไปขึ้นไปทดสอบนะครับ ราคาทองคำในประเทศนะครับต้องมีแนวรับประมาณ 41,300 นะครับแล้วก็ 41,100 41,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวที่จะเข้าไปตั้งรับนะครับในเรื่องราคาของทองคำได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับที่รวบรวมมาคุยกับเพื่อนๆนะครับใน เรื่องของการที่ลงทุนทองคำนะครับซึ่งช่องของเรานะครับก็ได้ทำการอัปเดตราคานะครับทั้งทองคำในประเทศนะครับแล้วก็ทองคำในตลาดโลกมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าผมดูนะครับก็คือว่าตั้งแต่ช่วงสงกรานต์มาเนี่ยก็มีเพื่อนๆให้ความสนใจมากนะครับจริงๆเนี่ยราคาทองก็ปรับเพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับก็หลายๆคนนะครับก็บอกว่า เป็นจังหวะที่ดีมากนะครับเพราะว่าบางคนนั้นเกษียณอายุนะครับมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยเอาไปซื้อทองคำนะครับสาเหตุที่ไปซื้อทองคำเนี่ยก็คือว่านอกจากเป็นความปลอดภัยทางจิตใจแล้วนะครับว่ามีทองคำเนี่ยก็ยังปลอดภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ก็ตอนนี้ใครที่ซื้อมาก็ได้กำไรนะครับบางคนเนี่ยก็มาบอกคอมเมนต์บอกไว้นะครับในคลิปที่ผมทำว่าแบบเนี่ยซื้อมา30บาทบ้าง50บาทบ้างนะครับได้กำไรก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับก็นะครับแต่ว่าในฐานะนักลงทุนนะครับก็ต้องดูนะครับว่าข้อมูลนั้น ที่เราติดตามข่าวสารข้อมูลเนี่ยนะครับก็เพราะว่าราคาพวกนี้มันขึ้นมันลงได้นะครับก็ต้องติดตามกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ถืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะที่เป็นทองคำฟิวเจอร์นะครับหรือจะเป็นการซื้อทองลงทุนจริงๆนะครับทองคำแท่งนะครับ ก็ลองติดตามข่าวสารแล้วก็ดูบริหารความเสี่ยงดีๆนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการลงทุนนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวไว้มีข้อมูลนะครับที่น่าสนใจอัปเดตการเปลี่ยนแปลงราคาที่สำคัญแนวโน้มราคาที่สำคัญแบบนี้นะครับผมจะเอาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆอีกครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ